ตลาดการซื้อขายผ่านพ้นไป สิบห้า วันนะครับ หลังจากนี้ดีลของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เมื่อวานพรีเมียร์ลีกประกาศไม่มีใครสโมสรไหนละเมิดกฎ พี เอส อาร์ ก็ดูแมนซิตี้สิครับ ขยับกำลังจะได้ดีลที่สามก็คือโอมาร์ มามุดแล้ว เพราะฉะนั้นครับปีศาจแดง ปิดดีลไปได้หนึ่งคนก็คือแบ็กซ้าย สิบเจ็ด ปีของปารากวัย เดียโก้ เลออน มาแก้ไขในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้มาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อย ถ่ายรูปกับลิซันโด มาร์ติเนส แล้วก็กานาโช แต่ก็มีคนแซวเพราะว่ามีเห็นรูปไปถ่ายกับเควินเดอบรอยน์ด้วยต้องสั่งสอนกันซะหน่อยนะครับ แต่ก็แห้วไปอีก เรื่องหนึ่งก็คือโคโลมัวนี่ที่มีข่าวโปรพันแต่มันไม่ค่อยแรง ล่าสุดยูเวนตุสปิด การยืมตัวจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อย แต่ไม่ใส่ออปชั่นการซื้อขาดนะครับ ก็คือยืมเสร็จ ถ้าไม่ work ก็ส่งคืนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ แล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดตอนนี้เคลื่อนไหวใน Instagram ลง story ว่าอยู่ในจิม อย่างที่เมื่อวานผมเล่าให้ทุกคนฟังไปว่า ถ้าเขาจะย้ายทีมคงจะต้องไปปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยรวมถึงค่ายืมที่แมนยูต้องการด้วยนะไม่มีเท่านี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการซื้อตัวก่อนหน้า ถ้าเรามาชาวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิววันนี้เขียนคอลัมน์บอกว่า หลายๆดีลของปีศาจแดงมานั่งคิดดูแล้วต้องขอบคุณเอริก TEN HAG นะ ไม่ว่าจะเป็นดีลของนุเซมาสราอุยที่เขายืนยันสโมสรว่าต้องซื้อคนนี้เช่นเดียวกับมาไทส์เซลิกนะครับ แล้วก็ลิโอเฟอร์ดินานด์ออกมาพูดว่า จากเกมล่าสุดที่
My advice to Trent Alexander and his team would be
ปราบ อาร์เซนอลได้มีตำนาน
get that agreement done
มีนักฟุตบอลซีเนียร์อยู่ คนหนึ่ง
and then come out and be honest with Liverpool fans because they'll respect you.
ไม่พอใจและ ย้ายทีม แน่ๆ ในมิถุนายนที่จะถึงนี้จะเป็นใครติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับ ผมจะมีสินค้า สอง อย่างมาให้คุณผู้ชมได้เลือกช้อปปิ้งครับ ไปกันที่ชิ้นแรกกันเลยครับ ก็คือสินค้าพรีเมียมครับ เป็น Premium Membership Gift Set จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คือปกติแล้วปีหนึ่งเราจะต่อกันหนึ่งครั้งนะครับสำหรับความเป็นสมาชิกของสโมสรฮะ ทีนี้ปีเนี้ยโหคนฝากผมสมัครเพียบเลย ของมันก็เลยเหลือมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เลยเอามาปล่อยต่อคุณผู้ชมในราคาที่ไม่แพงนะกล่องอ่ะลองดูจาก เอ่อเป็นเป็นแบบ Open Box จากแอดมินปอนะครับถ่ายมาให้ผมแล้วนะฮะ มันจะมี ความพิเศษเนี่ยข้างในมันจะเป็นโลโก้สโมสร ความเป็น Membership นะครับ แล้วก็มี Season Greeting ให้เป็นคำอวยพรจากบรูโน่ เฟรนันเดส แล้วก็กัปตันทีมหญิงของเราทางเลอทิซิเอ รวมถึง นี่ของ gift set ข้างในพรีเมียม อันนี้จะเป็นกระดอกกระบอกน้ำ เก็บความเย็นความร้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกระบอกน้ำเป็นกระบอกสีเทา นะครับ อันนี้ก็ไม่มีขาย โอ้ ไอ้นี่เท่ากัน เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ เหมือนกัน เหมือนกับที่เคยปล่อย อันไหนอันนี้มันไม่มีขายแบบเป็นทางการเนี่ย มันจะให้เฉพาะ member เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่หมวกไหมพรม หมวกไหมพรมอย่างนี้เขาเรียกว่า beanie อ่าใส่แบบนี้ มีปากกาสีเทาของแมนยูไนเต็ด ปากกาที่ผมก็ใช้อยู่นะ เพราะว่าผมมีของผมมีอันหนึ่ง แล้วก็ที่รองแก้ว ที่รองแก้วมันจะเป็นโลหะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ได้ทั้งหมดไป สาม สี่ ห้า อย่างนะครับ อ่ะ ใครอยากได้นะครับ วันนี้ผมจัดมาให้กับคุณผู้ชมครับ ตอนที่ผมสมัครเนี่ยผมจำได้ผมเสียตังค์มาน่าจะ สี่พัน อ่ะ วันนี้ผมปล่อยราคา สามพันห้าร้อย บาท ใครอยากได้ก็จัดไปได้เลย เอามาให้กับคุณผู้ชมนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ เอากล่องนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าก็เหลือมา ทีนี้อย่างหนึ่งครับ เผื่อใครอยากซื้อของครับ วันนี้ผ้าพันคอรูเบนอโมริมเพิ่งจะมาถึงเมืองไทย สั่งไป ยี่สิบ ผืน ขอโทษที ลองนับดูนะ ได้ หนึ่ง สอง สาม ได้มาสี่ผืน ขอบคุณมาก เพื่อนผมที่เมืองแมนเชสเตอร์บอกหายากโคตรโคตรป๊อปเอ้ย ก็เลยได้มาสี่ just four Mister Pop just four it's too hot for me right now it's freezing outside ผมคือหนาวมากตอนนี้ ก็ได้เลยได้มาสี่ผืน เหมือนเดิมผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครมาก่อนได้ก่อนครับรูเบนอโมริม แล้วกล่อง set box ปล่อย สามพันห้าร้อย บาท จัดไปได้เลยครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไปเริ่มต้นด้วยแบ็กซ้ายคนใหม่กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเดโก้เลออนนะครับ นี่คือดีลของ Ineos เป็นความต้องการของ Amorim ที่อยากได้แบ็กซ้ายคนใหม่ หลังจากที่ลุคชอโอ้โหบาดเจ็บหนัก แล้วก็มาเลเซียนี่ก็หลังจากหายกลับมาฟอร์มการเล่นก็ยังไม่ดี เซ็นสัญญามาเรียบร้อยใช้ตอนซัมเมอร์ มาตรวจร่างกายที่คาริงตัน สามจุดสาม ล้านปอนด์นะครับ แบ็กคนนี้เนี่ย จริงๆทางเซโรโปเตโนซื้อมาเพื่อไว้ในอนาคต แต่ด้วยความแข็งแรงด้วยความที่แกร่งเกินวัย โอ้โห ลงเล่นไป สิบแปด จาก ยี่สิบสอง เกมในลีกนะครับ เอ่อ ซี ไอ อี เอส ถือเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่เก็บข้อมูลนักเตะในอนาคต เขาให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุด สิบ อันดับแรกใน Under ยี่สิบเอ็ด คือ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ บางคนบอกว่านี่คือมาเซโลภาคสอง หลังจากที่นักเตะบราซิลในสมัยก่อนเนี่ยเคยย้ายจากฟูมิเนนเซ่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ล่าสุดไปถ่ายรูปกับลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็อาเลฮันโดกานาโชนะครับ แต่ว่ามีภาพหนึ่งโดนแฟนแมนยูแซวยับ คือไปถ่ายกับเควินเดอบรอยน์บอกต้องหาไม้เรียวฟาดมันซะหน่อย มาแมนเชสเตอร์อย่าถ่ายผิดฝั่งนะครับ อ่ะ ก็ได้มาหนึ่งดีลนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกโคโรโมนี่แป๊กไปเรียบร้อยไปอยู่กับยูเวนตุสแต่นั้นเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอพูดถึงตลาดการซื้อขายผู้เล่นเนี่ยทารอนมาเชลเขียนคอลัมน์จาก Manchester Evening News ครับว่าผมอ่านแล้วผมโดนใจมากเลย เพราะผมก็คิดแบบนี้มาตั้งแต่แรก เขาเขียนชื่นชมเอริก TEN HAG นะครับเขาบอกแก้ข่าวให้ TEN HAG นิดนึง หลังจากที่ดีลอันโทนี่เดอะหมุนเกือบร้อยล้าน ร้อยล้านปอนด์เนี่ยร้อยล้านยูโรเนี่ยมันเป็นดีลที่ชนะติดหลังผู้จัดการทีมคนนี้มากๆนะครับคือซื้อไปแล้วมีแต่คนหัวเราะเยาะนะครับรวมถึงดีลเมสันเมาท์ที่ซื้อมาแล้วเจ็บคนก็เลยมองว่า TEN HAG เนี่ยซื้อตัวแล้วล้มเหลวแต่ความเป็นจริงแล้วนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้และย้อนกลับไปว่าเป็น ความต้องการของเอริก TEN HAG เยอะมากและมักจะซื้อนักเตะที่จิตใจแข็งแกร่งใจสู้เรื่องที่ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับแต่ถ้าเรามาเช้านี้เน้นเลยครับบอกคนแรกเนี่ยที่เป็นมรดกของ TEN HAG เลยก็คือลิซานโดรมาร์ติเนส เป็นนักฟุตบอลเซนเตอร์แบ็กที่โดนดูถูกแทบจะทั่วยุโรปเพราะว่าตัวเตี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซน มีแต่คนบอกว่าคานาวาโร่ wannabe โอ้ยเองอยากเป็นคานาวาโร่เหรอตัวสูงสูงเท่ากันเลย มาเล่น pre-season แกรี่เนวิลบอกโอ้โหพระเจ้า ตัวเท่าผมเลยผมยังเล่นเซนเตอร์เนี่ยบางทีคือแก้ แค่แก้ไขสถานการณ์ไม่เคยเล่นเป็นตัวจริงแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอกคาราเกอร์นั่งหัวเราะเยาะมาวันนี้มาร์ติเนสได้รับคำชมจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่าเป็นหนึ่งใน top สิบเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของโลกนะครับแล้วก็จิตใจที่ห้าวหาญของเขาเขาเป็นหนึ่งในหัวหน้าทีมของห้องแต่งตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อจากบรูโน่ ตอนนี้ก็คือเขานะครับเป็นรองกัปตันทีมนะครับอีกคนนึงก็คือ Mazraoui Mazraoui นี่ TEN HAG เชียร์มาก ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ใช่ผมนะผมเนี่ยทำบุนเดสลีกาผมเคยสัมภาษณ์เขาไง ไม่มีใครรู้จักเลยแล้วมีแต่คนหัวเราะเยาะบอกว่าอ๋ออาแจก connection อีกแล้ว TEN HAG บอกว่าซื้อเถอะแล้วด้วยราคาแบบนี้บาเยิร์นขายมาเนี่ยยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนซื้อมา สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ ขั้นบันไดเต็มที่ไม่เกินสิบหกล้านพระเจ้า Mazraoui อายุไม่ถึงสามสิบปีนะครับโอ้โหแบบสุดๆเลยนะครับเขาทุ่มเทมากๆก่อนหน้านี้มีปัญหาด้านหัวใจแต่ตอนเนี้ย โอ้โหเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นมืออาชีพมากนะครับผมยังชอบคลิปคลิปหนึ่งเลยครับตอน วันแดงเดือดอะที่ลิเวอร์พูลได้จุดโทษแล้วกาเวนเบิร์กซึ่งเป็นอดีตนักเตะ บาเยิร์นมิวนิกอ่านว่ากราเฟนเบิร์กนะครับไม่ใช่กราเฟนแบร์กนะครับถามเดอร์เขามาแล้วแล้วเคยสัมภาษณ์เจ้าตัวด้วยนะครับกราเฟนเบิร์กเนี่ย ไปเหมือนแทงเข่าใส่ Mazraoui แล้วแบบขำๆนะฮะ Mazraoui ไม่หาด้วยนะครับฟ้องผู้ตัดสินจะเอาใบเหลืองครับโอ้นี่คือความแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดในสนามเพราะไม่มีคำว่า friend on the pitch จริงๆนะครับนี่เป็นหนึ่งในเครดิตของ TEN HAG และอีกคนนึงก็คือมาไทส์เดอลิกนี่ก็ฝ่าขวากหนามครับเดลิกเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าทีมที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในยุคของ TEN HAG นะครับที่คุมแล้วได้แชมป์ฟุตบอลลีกดัชลีกแล้วก็เข้ารอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มีแต่คนบอกว่าโดนย้อมแมวตอนอยู่ยูเวนตุสไป เล่นจากอาแจกก็ไม่ได้เรื่องมาบาเยิร์นมิวนิกก็เจ็บบ่อย TEN HAG บอกซื้อเถอะ เป็นดีลที่ฟัดกับ อินีออสแดนแอชเวิร์ดเพราะว่า ทางบริษัทเซอร์จิมอยากได้โยโร TEN HAG บอกอยากได้เดลิกแล้วล่มแล้ว พอโยโรมีอาการฝ่าเท้าแตกเลยได้เดลิกมาจนได้แล้วตอนนี้ยังไม่เจ็บเลยและกลายเป็นกำลังกำลังหลักสำคัญให้กับทางฝั่งของทีมจริงๆไม่เพียงเท่านั้น connection ของเอริก TEN HAG ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปดิวมาเซลซาบิเซอร์มาได้แล้วก็วาเวคฮอสคือในเยอรมันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีสายสัมพันธ์ที่ดีนี่ล่าสุดแอบไปดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสามเกมแล้วนะครับที่ผมฟันธงว่าถ้าไลป์ซิกหรือดอร์ทมุนด์ปลดโค้ชเนี่ยโอกาสที่ TEN HAG จะมีงานใหม่ที่เนี่ยเยอะมากนูริซาฮินทำทีมตกอยู่ที่เก้าของตารางแล้วนะครับตอนนี้อีกคนนึงก็คือโอนาน่าครับโอนาน่าเนี่ย น่าจะรู้มือมาเป็นอย่างดีเพราะเป็นโกที่ใช้เท้าเก่ง แต่ช่วงที่อยู่อาแจกก็ยังไม่ได้ดีนะครับเข้าชิงกับแมนยูแพ้ตอนยุคมูรินโญ่แต่พอมาอยู่อินเตอร์มิลานนี่คือสุดๆเลยเป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกรอบชิงบอกนี่คือ playmaker ที่ใส่ถุงมือนะครับแต่ว่ามาเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควร TEN HAG นี่กางปีกปกป้องแต่สุดท้ายความใจใหญ่ของเขามันก็ผ่านมาได้แล้วตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สโมสรบอกไม่มีไว้ขายนะครับรวมถึง ทางฝั่งของยูเลียนทิมเบอร์จริงๆยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยนะ TEN HAG อยากได้มากนะครับแต่ว่าได้ลิซานโดรมาแล้วก็เลยปีแรกไม่ได้ซื้อเพิ่มอีกนะครับแต่ความใจสู้ของเขาความทุ่มเทของเขากับอาร์เซนอลเนี่ยมาแสดงให้เห็นว่า TEN HAG มองคนที่เรื่องของ mentality เรื่องของจิตใจเป็นหลักนะครับแต่ว่าดีลที่ล่มทั้ง อันโทนี่และเมสันเมาส์เนี่ยทารอนมาเชลก็บอกจริงๆมันเป็นดีลที่พลิกล็อกอย่างเมาส์นี่คือเป็นดีลเขาดีอยู่แล้วคือถ้าเขาฟิตเนี่ยยังไงทุกคนก็อยากให้เขาลงแต่ตอนนั้นเนี่ยที่ต้องซื้อเพราะไม่ได้เฟรงกี้เดยองและ TEN HAG ฝากความหวังไว้ให้เมสันเมาส์มาไล่แดนบนแต่สุดท้ายสิ่งที่เขาไม่ค่อยได้ลงในปีล่าสุดกับเชลซีก่อนย้ายแมนยูมันก็ทำให้เป็นผลนะครับ ส่วนทางฝั่งของอันโทนี่เนี่ยในมุมมองผมผมเขามองว่าพลิกล็อก เพราะช่วงที่อยู่อาแจกเขาเก่งมากและเขามีจิตใจห้าวหาวห้าวหาญนะครับมีคนบอก จะทะเลาะกับแบ็คตลอดเวลาคือแบบชนเอาดีใจอารมณ์ประมาณลิซานโดมาร์ติเนสนะครับทุ่มเทใจสู้นะครับแต่ว่าพอซีซั่นที่สองเนี่ยความแข็งแรงมันสู้บอลอังกฤษไม่ได้และมีปัญหาเรื่องนอกสนามที่โดนฟ้องร้องทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาแป๊กนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับดีลอูกาเต้ไม่ใช่ดีลเอริก TEN HAG นะครับอันนี้ไม่ต้องชมเขาเขาไม่อยากได้คนที่อยากได้คือแดนแอชเวิร์ธนะครับนี่คือสิ่งที่ทารอนมาชาบอกมันคือ heritage มันคือ สมบัติที่ฝากไว้ให้กับ Amorim ก็ต้องควรให้เครดิตกับทางฝั่งของ TEN HAG เช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ล่าสุดครับมาคาแรชฟอร์ดก็ขยับ โซเชียลมีเดียแล้วนะครับผมไม่ลงสนามเลยก็ดูแลร่างกายตัวเองอยู่ก็ต้องทำให้เอเจนต์เห็นเพราะว่าตอนนี้พี่ชายตัวเองก็อยู่ที่อิตาลีกำลังดีลกับหลายๆทีมมิลานอยากได้มากซาลาตันอิบราฮิโมวิชผมเคยเล่นกับเขานะครับผมรู้จักเขาดีเขาเป็นคนที่เก่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้คุยก็เลยอยากได้มาที่มิลานตอนนี้มิลานกับยูเวนตุสติดต่อกันอยู่แต่ว่ายูเว่น่าจะจบแล้วเพราะว่าได้โคโลโมนี่ไปแล้วน่าจะไม่เอาแล้วแต่ก็โพสต์ภาพ กำลัง เอ็กซ์ไซส์บน bike นะครับเป็นเป็นเครื่องปั่นจักรยานนะแต่ว่ามิลานเนี่ยมันจะมีโควต้าหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่อังกฤษ Brexit กับ U E U อ่ะ นึกว่าอังกฤษก็คือแยกแยกแยกจากประเทศสหพันธ์ยุโรปแล้วทำให้โควต้าของ นอกเกาะอิตาลีนอกอิตาลีมันได้แค่สองคนนะครับซึ่งมิลานใช้ไปแล้วแต่ว่ายังมีโควต้าอังกฤษอีกหนึ่งที่นั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดคือหวุดหวิดสุดๆเลยนะครับมีโอกาสที่แบบอาจจะย้ายไม่ได้ก็ได้นะครับกับเอซีมิลานนะครับแล้วก็มีดอร์ทมุนด์ยังคงตามตื้อไม่เลิกนะครับในขณะที่ริโอเฟอร์ดินานด์ ออกมาพูด ว่าการเล่น
TEN HAG's dream team would be
ของทอบี้คาร์เยอร์สุดยอดมากในเกม
get that agreement done
ที่เจอกับอาร์เซนอล
and then come out and beat Arsenal Liverpool fans
แล้วมอง ว่าการที่ Amorim เปลี่ยน เด็กคนนี้ลง
respect you and love you more when you leave.
สนาม
Look, Trent just came out and went, listen, man,
ข้ามหน้า อีเล็กเซนและคาเซเมโร่โดยเฉพาะคาเซเม โร่
I love this club.
ไม่ happy อย่างแน่นอน
This is my club.
และ ฟันธงว่าเขากำลังฟังข้อเสนอย้าย
I'm a home, I'm a Scouser.
ออกจากปีศาจแดงชัวร์ๆนะครับคุณจะ
I've, I've done it all. I've, I've lived the dream.
happy ได้ไงเพราะตลอด
There's another dream out there for me.
ชีวิต คาเซเมโร่ไม่ เคยนั่งเป็นสำรอง
I want to go and test, test myself somewhere else.
แล้วให้เด็ก ลงสนามก่อนเขา
But this will always be my club, and I love it here.
นะ ครับเด็กเล่นดี energy เยอะนะครับก็เลยมองว่า
The fans, I think, will go, you know what? Fair play.
ทั้งคาเซและแมน ยูกำลังรับฟัง
Um, it ain't my fault, by the way, that I'm going to a free transfer.
ข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบีย นะนี่คือล่าสุดนะตรงนี้ทางช่องป๊อปวีระพลนั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นและคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน คุณเห็นด้วยไหมเรื่องที่เราควรให้เครดิตเอริก TEN HAG นะครับก็ ส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยของสะสมสองอย่างครับเป็นของพรีเมียมนะครับก็คือ gift set premium membership set box จากโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอันนี้คือสมัครสมาชิกแล้วก็จะได้ ได้ได้ของพรีเมียมมานะครับทีนี้ปีนี้เพื่อนผมฝากสมัครเยอะมากผมว่าสมัครกดไปให้ในอีเมลของมันเกินมาหนึ่งชิ้นไม่มีเจ้าของก็เลยเอามาปล่อยแล้วลดราคาให้นะครับจากที่ สี่พัน ลดให้เหลือ สามพันห้าร้อย นะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็มีการ์ด อวยพรจากบรูโน่กับเลทิสเอทีมหญิง นะครับแล้วก็มีแค่กระบอกน้ำนี่ก็ สองพัน แล้วครับกระบอกน้ำเก็บความเย็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สีเทาไม่มีขายด้วยนะครับพวกนี้ก็จะเป็น limited ที่แบบเอาไว้ให้ Membership โดยเฉพาะ Membership ปีปีนึงมันก็มีประมาณ ประมาณเอ่อเขาที่แล้วรู้สึกหนึ่งจุดสามล้านคนมั้งนะคุณเป็นหนึ่งในนั้นอะแล้วก็มี อันนี้เขาเรียก saucer saucer คือที่วางแก้วเป็นสเตนเลสแค่ปากกานี่ก็ น่าจะมีอย่างน้อยพันสองหรือพันห้าได้แล้วปากกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับรวมถึง beanie beanie คือหมวกไหมพรม ใส่ไปญี่ปุ่นได้ สามพันห้าร้อย บาท ใครอยากได้ก็จัดมานะครับ อันนี้ไม่มีเจ้าของเขาเลยเอามา สมนาคุณให้นะครับ แล้วก็อันนี้ขายรูเบน Amorim ผ้าพันคอเพิ่งมาจากหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สั่งมา ยี่สิบ เพื่อนบอกเอาไม่ได้แค่สี่ just four please ไม่มีใครไปรอหน้าสนามได้เลยตอนนี้หนาวมากนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนเอา Amorim มาครอบครอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสี่ผืน ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สกายเคียวเข้ามา และเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำช่องวงในด้วยนะครับ เพราะว่าบอลเตะเยอะมากครับ มีอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ บ๊ายบาย